ม่ไปหมดเลย
อ่าฮะครับแล้วก็บริเวณในสนามดีกว่าตอนนี้เรามาดูดีกว่าว่าเราวิ่งกันในรุ่นไหนดีไหมพี่พัฒ
มา ครับได้ครับตอนนี้การแข่งขันทั้งหมดเราก็จะมีทั้งหมดกี่รุ่นครับนะช่วยบอกการแข่งขันหน่อย
นะครับ ครับตอนนี้ทั้งหมดเรามีทั้งหมด7รุ่นเลยนะครับนะเรามีทั้งหมด7 รุ่นนะครับ
5 7 รุ่นเลยนะครับ มีรุ่นอะไรบ้างครับรุ่นแรกรุ่นใหญ่สุดคือรุ่นอะไรครับนะ
รุ่น super open หรือเขาเรียกว่า Pro Open
Pro Open
นะครับบ้านเราเขาเรียก super open
รุ่นที่2ครับนะ
รุ่น open
โอ
บ้านเราเขาเรียกเที่ยวป่า open
แล้วอย่างที่ในจอที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือรุ่นอะไรอยู่ครับ
อันนี้เที่ยวป่า open
เที่ยวป่า Open นะครับสองรุ่นไปแล้วรุ่นที่3ครับนะ
เที่ยวป่า open ครับ 2รุ่น hardcore ครับ
Hardcore ครับนี่คุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ
hardcore บ้านเราเหมือนกันนะชุดชินกัน hardcore
รุ่นที่4ครับนะ
Pro Caribbean
Pro Caribbean ทำไมถึงใช้คำว่า Pro Caribbean
Pro Caribbean หมายถึงที่ภาคเหนือเนี่ยเขาจะเปิดอิสระเลยสำหรับคาริเบียนคือ
อิสระคือ modify ได้เต็มที่เลย
modify ได้เต็มที่เลยนะครับ
นี่ครับสำหรับ Pro Caribbean เอารุ่นที่5ครับนะ
ครับ รุ่นที่5ก็จะเป็นในรุ่นของมือใหม่ครับ
มือใหม่ครับใครที่ไม่เคยลงแข่งที่ไหนมาทำการแข่งขันที่สนามนี้ได้นะครับและรุ่นที่6ครับนะ
มือใหม่ ครับ ครับ ปีกนกครับ
ปีกนกครับนี่ครับ
ดาวแล้วจะบอกว่าปีกนกมีดาวเด่นมาด้วยนะสมศักดิ์มูลีมาวิ่งปีกนกนะ
นี่ครับ แชมป์เขาเรียกว่าไงแชมป์โคตรแชมป์เลยดีกว่าแล้ว
ครับนะฮะ
ได้รับการให้เกียรติจากสมศักดิ์นี้ด้วย
แล้วก็รุ่นสุดท้ายบรรจุเอาไว้คือรุ่น lady
ครับ lady นะครับเปิดโอกาสให้ทางนักแข่งหญิงนะได้มาร่วมทำการแข่งขันด้วย
รุ่นที่ 7 ครับ แต่ว่าการเก็บภาพต่างๆอาจจะไม่ครบรุ่นนะครับท่านผู้ชมแจ้งไว้ก่อนนะบางคนบอกอยากดู lady อยากดูนู่นบางทีเขาเก็บภาพไม่ครบถ้วนเอาเป็นว่าตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับเราเนี่ยรุ่นของเที่ยวป่า
ครับ ใช่
open ละนะครับกำลังวิ่งอยู่
ตอนนี้ที่วิ่งกันอยู่นี่รถของใครครับนะ
นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า สาลี่หลานสาลี่หรืออะไรสาลี่นี่แหละ
สาลี่นะฮะ
นะครับสาลี่นะครับก็ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าเป็นหลานสาลี่หรือขึ้นสาลี่แต่รถคันนี้เป็นรถของอนุชาผ่านด่านคันเก่านะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาในช่องเรากดไลค์กดแชร์กันเลย
นี่ครับมาครับเพื่อนเรามาแล้วครับสวัสดีครับคุณอาร์ตณัฐยุทธครับคุณแม็กอดิเรกครับนี่แก๊งมูลี่ทั้งนั้นเลยนะ
นะครับ ไป อดิเรก ระยองระยองระยองเดี๋ยวมุ้ย
ธีรยุทธก็มาครับนี่ครับคุณ
ใคร
บีบีออโต้ช็อปก็มาครับนี่ครับมีรุ่นปีกนกครับมีครับ
อ้าว มีครับมี
มีครับ เดี๋ยวบีบีออโต้ช็อปจากสปป.ลาวนะเพื่อนนักแข่งเพื่อนบ้านเราพี่บี
ครับ พี่บีเดี๋ยวไปเจอกันที่ขนอมเขาบอกจะไปขนอม
ใช่เดี๋ยวไปเจอกัน
แล้วเดี๋ยวเดือน5เราไปเจอกันพี่บีที่สปป.ลาว
สปป.ลาวใช่ครับนี่งานใหญ่อีกหนึ่งงานครับที
เราไปลาวกันอีกนะครับ งานใหญ่แล้วก็ MT เจ่ริญยนต์รับถ่ายทอดทั้ง2รายการใหญ่ด้วยนะครับ
ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราครับ
ครับ
สปป.ลาวครับจะมีงานแข่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะครับในเดือน5นะฮะก็คือเดือนพฤษภาคมนะครับที
ครับ ครับเอา มาดูในภาพดีกว่า
่เดิม มา
มาดูในภาพดีกว่า
ครับนี่ครับ
อย่างนี้ พี่บาสอย่างนี้นะครับผมไม่อยากจะตอนจริงอยากจะมีกล้องโชว์ให้ดูนะครับ
ครับ
ครับ นะครับ เข้ามาดูว่าไม่ได้ทีมงานไม่มีสิทธิ์ครับ
อ๋อ
นะไม่แน่เหมือนกันนะครับนะฮะเดี๋ยวมิตซูบิชิที่อยู่ในงานของเราอาจจะมีของมาแจกให้ในรายการเราก็ได้เดี๋ยวดูกันก่อนนะครับจากมิตซูบิชิแสงชัยนะครับ
ได้ครับ นี่ รถแข่งในงานนี้ต้องบอก
นี่ ขึ้นจอให้เรียบร้อยนะฮะมิตซูบิชิแสงชัยนะครับเดี๋ยวต้องเอาของรางวัลมาแจกกันในจอกันแล้วนะ
นี่ครับมิตซูบิชิแสงชัยครับต้อง ใช่ครับต้องขอขอบคุณด้วยครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราอีกหนึ่งท่านนะฮะ
ครับ อ้าวครับ ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูครับตัวนี้
จังหวะนี้ครับไหลลงมาเกือบครับความ ลายที่นี่บอกเลยครับนะสวยธรรมชาติมากแล้วการวางลายนี่สุดยอดมากครับ
ธรรมชาติ ล้วนๆนี่เป็นไงดันต้นไม้มาแล้วดันไม้ไปต้นหนึ่งแล้วพากิ่งไม้มาด้วยครับนี่เป็นรถของอนุชาคันเก่านะเนี่ยปีที่แล้วคันนี้คว่ำเลยระนาดเลยที่นะสนามแห่งนี้
ดันต้นไม้มาเลยครับ อ๋อนี่คือรถอนุชาคันเก่าครับ ปีนี้เดี๋ยว
ตอนนี้เปลี่ยน
เรารอรายชื่อสักครู่นะครับถ้าได้รายชื่อมาจะดีมากเลยนะฮะ
มือครับ โอ้โห อ๋อ
ออกเอารายชื่อมา
นะครับโอ้เดี๋ยวมาดูครับ รถของอนุชาคันเก่าครับคันนี้ เดี๋ยวเอารายชื่อมาเลยมันจะได้แจ้งให้ทราบนะครับ
นี่รวมๆแล้วนะรถแข่งในรายการนี้มีกว่า 30 คันแล้วนะ
ครับ ครับ 40
40เหรอ
มาเริ่มมาเพิ่มใหม่วันนี้
เริ่มมาเพิ่มแล้วอีกฮะ
มาอีก5คันแล้ว
40 คันครับ
ครับโดยเฉพาะในรุ่นของโอเพ่นร้อยรวมเนี่ย
แล้วก็พี่น้องนะครับที่ชมกันอยู่ที่เข้ามาชมนะครับตอนนี้ 40 กว่าท่านนะครับยังไงช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับช่อง
14 คัน ครับ แชร์เลย แชร์ครับ แล้วก็ฝากพี่น้องทางภาคเหนือด้วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ลำปางลำพูนเชียงราย สนใจมิตซูบิชิอย่าลืมครับมิตซูบิชิแสงชัย มาได้มาคุยกันได้
มาคุยกันได้ครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าโปรโมชั่นพิเศษ ไม่ต้องดาวไม่ต้องผ่อน
ไม่ต้องดาวไม่ต้องผ่อน
ไม่ต้องเอารถไป
ไม่ <laughs> ใช่ครับนะเข้ามาพูดคุยกันได้ครับเรามีทีมงานเซลล์รอต้อนรับอยู่ครับสำหรับมิตซูแสงชัยครับ
ครับ ครับมา ในรุ่นของโอเพ่นมาสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดู
นะครับในรุ่นของเที่ยวป่าตอนนี้
โอเทียป่าน่าจะอยู่ที่หมายเลขอะไรเอ่ย น่าจะนี่นะฮะสองรายชื่อนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นหมายเลขอะไรนะเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งว่าปล่อยรถคันไหนไป
ได้ครับเดี๋ยวรอกันสักครู่นึงครับ
นะครับเดี๋ยวจะจบจากรุ่นนี้เข้าสู่ super open แล้ว บักกี้การ์ตูน
รุ่นใหญ่ครับรอกันอยู่ครับในรุ่นของ super open ครับดาวเด่นอย่างปริญญาโพสีนะครับสุรกิจผู้ทองนะฮะเจ้าออฟระยองแล้วก็รวมไปถึงเจ้าพลอยสยามครับ
ครับ
โอ้โห วชิริธานมีผลครับ
วชิราธานมีผล
นี่ครับแล้วแข่งก็เดี๋ยวเราจะสุ่มนะครับ
แล้วก็จะ แรนดอม
แรนดอมเลยครับใครจะได้รางวัลแก้ว
ครับ เอานะบาส
ครับผม
มาดูนี่เลยดีกว่า
โอ้
คันสุดท้ายในรุ่นของ open ของ S แรกวันนี้นะครับหมายเลข68 ครับ
น่าจะเบอร์ 92ครับ ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่68ครับ
68นะฮะ
ครับ68
ธัญกรคงสัตย์ครับการนั่งกับสุทธิพงษ์องอาจครับนี่ครับ
ครับ
แหมสีชมพูนี่เด่นจริงๆนะในป่านี่มันตัดกับสีต้นไม้ดีจริง ครับ
เดี๋ยวต่อจากคันนี้นะครับพี่ยับ
วันนี้ก็คือ S ที่3ถูกต้องไหมครับนะ
ครับ
อันนี้คือ S ที่3ถูกต้องไหมเพราะเมื่อวานวิ่งกันไป 2S แล้ว
S ที่3ของรายการ S ที่1ของวันนี้
ใช่ครับเป็น S ที่3ของรายการแล้วก็ S ที่1ของวันนี้นะครับ
วันนี้รุ่นใหญ่ๆจะวิ่ง 4S ครับพี่บัส
วิ่ง 4S ครับวันนี้รุ่นใหญ่ๆวิ่ง 4S
แล้วก็เราจะเกาะติดทั้ง 4S เลย
อ่าฮะ ท่านผู้ชมไม่หนีเราก็ไม่หนีครับ MT เจริญยนต์ครับไลฟ์สดให้
ครับ โอ้เป็นไง ลายเป็นไงพี่บัสป่าล้วนๆครับ
สวยป่าล้วนๆครับมันเป็นเนินเทคยาวๆแล้วก็มีต้นไม้ดักอยู่ครับแล้วบอกเลยว่าลายสนามนี้สวยมากครับนะ
นะ ครับ ครับ อันนี้ที่โฉนดนะครับ
ที่โฉนดด้วยโอ้โห
อันนี้ที่โฉนดนะครับไม่ใช่ป่าชุมชนเลยอันนี้ที่โฉนดนะครับ
เป็นที่โฉนดครับเป็น
เป็นของผู้ใหญ่ใจดีของเรา
ที่ของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะของเทศบาลตำบลน้ำแพร่พัฒนานี่บอกเลยที่นี่ต้องบอกว่าชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านให้ความร่วมมือกับเรา
ใช่ครับ ครับ ครับ ให้ความร่วมมือ
มาก
ตั้งแต่ตัดหญ้าเลย
โอ้โหสุดยอด
ผู้ใหญ่กำนันนี่มานั่งตัดหญ้า
ผู้ใหญ่กำลังนั่งตัดหญ้าให้เรานี่ต้องบอกเลย
กำนันเดชกำนันชื่อกำนันเดช
กำนันเดช ครับ
วันก่อนแข่งขัน2 วันล้างห้องน้ำล้างส้วมเอง
จริงเหรอ
ผมนี่ขำเลยโอ้โห
โอ้โหแน่นอนครับ
นะเขาบอกว่างานใหญ่งานเล็กกำนันต้องทำได้
นี่ครับก็ขอขอบคุณนะครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลตำบลน้ำแพร่
ครับโอ้ยติดหรือเปล่า ล้อหลังติดหรือเปล่าล้อหลัง
โอ้โหนี่เหลี่ยมนี้ค่อนข้างยากครับ
โอ้โหล้อหลังนี่ติดหรือเปล่า
เพราะว่ามันเป็นเนินที่ขึ้นมาแล้วมันจะต้องหักขวาลงมาเลยนะ
บิดรถ นะบาสคราวนี้จำได้ไหมใครคว่ำ
ใครครับ นี่ครับนี่เห็นไหมครับนะ
นี่หมอแอลไงหมอแอล
พอเวลามันไหลมาแล้วเนี่ยมันจะมาติดกับต้นไม้ต้นนี้ครับต้องหักแล้ว
หมอแอลไงที่พลิกลงมาไงหมอแอลที่บาสมาด้วยไง
ม้วนลงมาเลยนะฮะ ดูครับเดี๋ยวเนินนี้ผมว่ามีลาวดอฟให้ชมแน่นอนครับ
มี ครับนะ
เหลี่ยมไม่ยากมากนะครับแต่ต้องใช้ทักษะค่อนข้างที่จะสูงครับ
ครับ ทักษะครับ และเป็นการวิ่งป้ายด้วยครับพี่บาสการวิ่งป้ายเมืองไทยนี่คนที่เอาเข้ามาคันแรกครั้งแรกก็คือนาอียศสง่า
โอ้โหวิ่งป้ายเนี่ยถ้าท่านผู้ชมมองอยู่นะครับจะให้เข้าใจง่ายๆเราก็เป็นตัวเลขง่ายๆวิ่งตั้งแต่เลข 1เป็นคู่นะฮะรถแข่งทุกคันต้องผ่านช่องหมายเลขเลข1
ครับ ตัวเลข เป็นคู่ ครับ
SS1 เนี่ยมีกี่ป้ายครับนะ
S1 มี13ป้ายครับ
13 ป้ายครับ
ครับ
ป้ายที่13เนี่ยก็จะอยู่ตรง finish พอดีเลย
ครับ
รถแข่งเข้ามาถึงป้าย13ก็สามารถวิ่งลงไปกดเวลาได้เนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมจะเห็นป้ายเลข7 อยู่
ครับ ป้าย7 อันนี้คู่ 7 คู่ 7 อันนี้คู่ 7นะคู่ 7
7 แล้วท่านผู้ชมเห็นไหม คู่ 7ก็จะไป8แล้วที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่มันจะมีอีกหนึ่งสี
ครับ
ก็จะเป็นอีกหนึ่งลาย
อีก S1 นะครับ S ละสี
มันจะวิ่ง
S ละสีลายละสี
ทับกันไปทับกันมาอยู่ในนี้ครับนะครับ
จะไม่มีริบบิ้น
ใช่ครับ
ใช้สมองในการขับใช้ทักษะในการขับ
สนามที่นี่นะท่านหน้าฝนผมว่ามันผมว่าโคตรมัน
ครับ โอ้โห
ถ้าบรรจุหน้าฝนได้นะ
Not Challenge บรรจุแน่นอนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครสนใจก็เตรียมรถมานะครับ
North Challenge แน่นอนครับ เตรียมเลยครับเตรียมรถกันได้เลยครับ
เล่นสไตล์โหด
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามาชมยังไงเข้ามาแล้วนะครับช่วยกดไลค์สกรีนอะไรเนี่ยส่งมาได้เลยนะครับ
สนับสนุนช่อง ครับ มา
นี่ครับคุณมาดามครับมาดามหนำเรียนครับมาดามหนำเรียน
โอ้เจ๊มาดามสวัสดีครับ
เจ๊มาดามครับสวัสดีครับ
มาดามเดี๋ยวเจอกันสนามถนอมนะครับ
คุณมนทการบอกอยากได้ครับเอางั้นถ้าอยากได้นะครับช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ไปแล้วครับ super open คันแรกครับสำหรับปริญญาโพสีครับ
เอาแล้ว super open
มาแล้วครับเด็ก หนุ่มฝีมือดีอีกหนึ่งคนจากอุบลราชธานี
โอ้โห เสียงกรี๊ดเลยครับเดี๋ยวต้องมาดูครับท่านผู้ชม
ขี่ดีจริงครับปีนี้ครับวิ่งให้กับทีมปตท.ด้วยนะนี่บอกเลยครับสำหรับ
เอา รถสวยนะ
ปริญญาโพสีครับดูแลโดยพลอยสยามครับ
อันนี้ ปริญญานี่เขาดูแลจากทีมไหน พลอยสยาม เอา
จูนโดยช่างบินครับ
ช่างมิน
แม็ก ECU ครับนี่ครับ
โอ้โหขับฝีมือเว้ยขับฝีมือเว้ย
สุดครับ ไอเด็กคนนี้ผมบอกเลยครับไม่ธรรมดา
โอ้โห ไปแล้ว ไปคู่สี่แล้วครับไวฮะเวลาดีด้วย
โอ้โหไวมากครับสำหรับปริญญาโพสีครับนั่งโดยเนเทพครับเบนลินซิ่งครับกนกศักดิ์รัตนกุสุมครับ
โอ้โหปริญญาโพสี ไอ เบนลินซิ่ง
เบนลินซิ่งครับไปแล้วครับไปถึงจุดตายแล้วครับจุดนี้จะต้องเป็นหักเลี้ยวและตวัดลงมาครับ
โอ้โห เอาแล้วหักเลี้ยวตรงนี้ยังไงเอ่ย
นี่ปีที่แล้วนี่ ปริญญาโพสีมา
เล่นด้วย
คาต้นไม้อยู่ตรงนี้นะ
ดีเอฟ
ไม่ดีนะครับถอยแล้วแต่งตัวขึ้นไปได้นี่ครับม้วนเดียวครับ
อ๋อไม่ดีเอฟ เอาละม้วนเดียวครับ
โอ้โหขี่ได้ดีจริงครับสำหรับปริญญาโพสี
ไหลลงมาไหลลงมาตั้งลำ
control รถได้แบบแหมคู่ใจจริงครับนั่งกับเจ้าเบนซ์ดึงได้ดีมากครับจังหวะนี้เติมขึ้นมาครับ
เบนลินซิ่งเนี่ยนะโอ้โห
เบนลินซิ่งครับ ขับให้กับทีม ptt Performa จิ้มอุบลพลอยสยามแม็ก ECU ช่างมินจูเนอร์คิงออฟโรด ADM ครับ
โอ้โหเสียงเครื่องยนต์ พี่พัด
ครับ
เสียงเครื่องยนต์นี่มันสุดจริงๆนะไม่สะดุดเลยครับ
โอ้โห ไม่สะดุดครับการเดินอย่างเงี้ยเห็นว่าเครื่องยนต์ไม่แผดมากนะครับแต่ดูครับปริญญาโพสีทำไว้นี่ไม่เสียเวลาเลยครับ
ครับ ไหลเลื่อนตลอดไหลเลื่อนตลอด
ไหลลื่นตลอดเวลาครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับปริญญาโพสี
กลับเข้ามาป้ายสุดท้ายแล้วครับ
โอ้โหมันขี่อย่างนี้
โอ้โห
มันขี่อย่างนี้ครับเอาแล้วครับ
นี่ผมเดาๆ
ผู้ทองกับอาภากรดีหมันครับ เสียออฟระยอง ไปแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ครับดูครับการจับการ์ตูนครั้งที่3ครับของเจ้าออฟครับ โอ้ถือว่าทำได้ดีครับจังหวะนี้ม้วนรถได้สวยมากครับ แหมสุดเหงาคงของผมสุดยอดครับสุรกิจผู้ทองนี่บอกเลยว่ามุลินี่ขนมาทั้งบ้านครับสมศักดิ์มุลิก็มาครับสำหรับศิลวิทย์มุลิก็มาครับโอ้โหตามมาเชียร์ลูกเขยคนนี้นะครับ ขี่ดีวันดีคืนจริงครับสำหรับเจ้าออฟครับ ดูแลรถโดยวิทย์เรซซิ่งโชว์ครับแหมสำนักใหญ่ครับบอกเลยครับสำนักนี้ เอาละครับจะไปถึงจุดตายอีกหนึ่งจุดครับสำหรับเจ้าออฟครับจะมาดูจะมาแก้ปัญหาจุดนี้ยังไงครับแหมเนื่องจากป่าค่อนข้างที่จะทึบนะครับค่อนข้างมุมกล้องของเราอาจจะเห็นตัวรถบ้างเป็นบางครั้งนะครับนี่ครับเราพยายามจะถ่ายให้ได้ชมแบบจุใจเลยครับนี่ครับม้วนรถมาแล้วครับจังหวะนี้ออฟระยองครับเอาละครับไปถึงจุดดักอีกหนึ่งจุดครับมันเป็นเนินครับตัว L ครับต้องช้อนขึ้นมาแล้วก็ตวัดขวาลงมาครับและด้านขวามือเวลาลงมาแล้วเนี่ยมันจะมีต้นไม้นะครับที่คอยดักอยู่เอาแล้วครับปัญหาเกิดครับสำหรับสุรกิจผู้ทองครับ เอาแล้วครับ นี่ครับจับการ์ตูนแค่3ครั้งครับ แต่นี่เอาขึ้นมาครับนี่ครับพรวดขึ้นมาได้ครับ จังหวะนี้ม้วนรถลงมาทำยังไง ไหลรถลงมาไหลสวยครับออฟสุดยอดครับ โอ้จังหวะนี้ครับ ฝุ่นท่วมเลยครับ โงกุลครับโงกุล87ครับนี่มีคนพิมพ์มาบอกแล้วครับถ้าพูดชื่อรถผิดก็ ต้องขอโทษด้วยนะฮะโงกุลครับ FC นี่ดราก้อนบอลแน่นอนครับสำหรับเจ้าออฟ87ครับเดี๋ยวเตรียมตัวจะไหลเข้ามากดเวลา finish หยุดแล้วนะฮะตอนนี้สำหรับเจ้าสุรกิจผู้ทอง โอ้ถือว่ายังไม่ไหลลื่นครับสำหรับการขับในรุ่นของ Super Open ของเจ้าออฟครับ ยังจังหวะขาดขาดกันเกินอยู่ครับ ยังไม่ค่อยคุ้นรถครับ โอ้สนามสวยครับเป็นป่าสักกับป่าแตงรังนะฮะ สนามมีทั้งเนินชันเนินสูงนี่ก็ได้ขับครับสนามนี้ เอาละครับกลับขึ้นมา finish แล้วครับตอนนี้สำหรับเจ้าสุรกิจผู้ทอง แหมรถสีปีนี้นี่สีส้มมาจริงๆครับสวยจริงๆครับ
ไม่ดีแล้วมั้ง
จอร์จไดนาโมหมูหวานช็อปวัยรุ่นซุปเปอร์ทีมครับนี่ครับฝีมือดีอีกหนึ่งคนครับสำหรับเจ้าพลอยสยามครับ บอกเลยสนามนี้นี่เอาอีกคันหนึ่งมานะครับเอาคันคานมานะครับตัวเก่งของเขายังจอดอยู่ที่อู่นะครับบอกเลยว่าซุ่มเงียบทำเจนใหม่อยู่ครับสำหรับอีกหนึ่งคันนะครับ เจ้าพลอยนี่เขาจะเรียกรถเป็นคันครับคันหมายเลข1กับคันหมายเลข2ครับ รอบนี้นี่เอาคันหมายเลข2ออกมาครับคันนี้เป็นสเต็ปวางคานนะครับเครื่องยนต์ 3S ครับวางหน้านะครับ ส่วนคันหมายเลข1ของเจ้าพลอยนี่คือเครื่องยนต์วางหลังครับหน้าเป็นปีกนะครับตอนนี้กำลังแหมอุบไว้ก่อนครับเดี๋ยวรอดูครับคลอดออกมาตัวใหม่นี่บอกเลยว่าสวยแน่นอนครับ นี่คันนี้เอาคานครับมาขับหาอาการรถหน้าเลยครับเนื่องจากขับรถเครื่องหลังมานานเหมือนกันครับเลยลองเอารถคานมาขับดูครับแม่ไปดีเหมือนกันครับ จังหวะเสียงเครื่องยนต์อาจจะไม่แรงนะครับแต่เวลาไม่เสียครับ โอ้ไหลลื่นดีจริงครับสำหรับพลอยสยามในการขับ รถเบอร์2ของเขานะครับรถคาน ขึ้นไปครับใช้ต้นไม้พิงครับนี่ครับดูครับการข้างมีประโยชน์ครับลูดต้นไม้ลงไปเลยครับแล้วมันเนี่ยครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นครับด้าน ซ้ายมือจะมีต้นไม้อยู่ต้นครับต้องถอยแต่งตัวนะครับไม่งั้นล้อด้านซ้ายจะเข้าไปซุกกับต้นไม้ฮะ ดูยังเหมือนต้องปรับจูนอยู่นะเจ้าสำหรับเจ้าพลอยสยามครับ แหมขับรถคานเครื่องหน้าครับแหมเอาคันหมายเลข2ออกมาครับสำหรับพลอยสยาม เดี๋ยวจะจูนสักประมาณ S2S ครับสำหรับพลอยสยามครับน่าจะเข้ามือนะครับขอบคุณครับขอบคุณ62ท่านนะครับที่เข้ามาชมกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นิกครับสวัสดีครับ แหม FC ตัวจริงครับพี่นิกนี่ตัดทุเรียนยังพี่ช่วงนี้ อูเกมบอดี้เข้ามาครับขอบคุณทุกท่านครับ ต่องก็มาครับนี่ครับนัสาครับสวัสดีครับแหมนิสาก็ชมกันอยู่ครับพลอยสยามครับปาโมดชาวดิโอครับ เสียดายครับพี่โมด มาครับคันต่อไปครับเป็นของเจตนรงค์ครับสมบุญมาครับกับวัชระวิโรจน์คำแลครับภูเขาลอยเมฆครับ นี่ครับอีกหนึ่งคันครับในรุ่นของ super open นี่ครับเป็นนักแข่งจากทาง พื้นที่ครับภาคเหนือ เดี๋ยววันนี้ในรุ่นของ Pro Open นะครับแล้วก็เที่ยวป่า Open เนี่ยเราจะทำการแข่งขันทั้งหมด 4 SS นะครับใน SS ที่ 3 SS ที่ 4 SS ที่ 5 และก็ SS ที่ 6 นะครับตอนนี้ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่เราอยู่กันใน S ที่ 3 ครับหรือเป็น S แรกของวันนี้ครับในวันเสาร์นะฮะ เราแข่งกันอยู่ที่สนามชั่วคราวนะครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะเทศบาลตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่โงกุล87ครับแน่นอนครับโงกุล87แต่ถ้าอยากรู้เวลาจริงเอสเมื่อกี้ใครตอกเวลามาที่1ฮะแหม งวดกันอยู่3คันครับสำหรับปริญญาพลอยสยามแล้วก็โงกุล87ครับ สวยครับบอกเลยครับลายทางเหนือนะครับถ้าใครได้มาแข่งนะครับ ถ้ายิ่งตอนนี้การพูดคุยในการที่จะจัดให้มันเป็นงานประเพณีประจำปีครับ North Challenge นะครับก็ได้พูดคุยกันแล้วครับแล้วก็ไปดูสถานที่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เหลือแต่สปอนเซอร์ผู้ใจดีครับที่จะเข้ามาสนับสนุนงานแข่งขันที่จะเป็นประเพณีจัดต่อเนื่องทุกปีครับ มาชมกันต่อครับในหมายเลข26ครับเจตนรงค์ครับภูเขาลอยเมฆครับ โอ้รถน่าจะมีปัญหาครับเห็น co-driver ลงมาแล้วครับเกิดปัญหาอะไรที่ล้อหลังด้านซ้ายมือครับ นู่นครับเห็นภาพไกลๆครับจะเห็น co-driver ลงมาอยู่ที่ล้อด้าน ซ้ายนะครับ ต้นกิ่งไม้ไปซุกหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงเอ่ย หรือว่าอ๋อชักวินไม่ออกครับ ท่านผู้ชม ติดครับ เอาแล้วครับปัญหาเกิดครับสำหรับหมายเลข26ครับเจตนรงค์ครับสมบูรณ์มา ภูเขาลอยเมฆครับ ขอบคุณครับยังไงเข้ามาแล้วนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ65ท่านครับตอนนี้ที่เข้าชมกันอยู่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเปาครับมาให้อาจารย์เปาครับ driver มานะแต่โคไม่มานะครับศิรวิทย์มุลิมาชมการแข่งขันด้วยนะครับแล้วเห็นว่าจะขับสักเอสนึงนะ <laughs> แต่ขาดเนคู่ใจครับอย่างเจ้าเปาครับ โอ้แก้ปัญหาออกมาได้ครับสำหรับเจตนรงค์ครับ มาครับ จังหวะนี้โอ้โหเสียเวลาไปค่อนข้างเยอะครับสำหรับเจตนรงค์ ยังขาดเกินอยู่ครับสำหรับสนามนี้ครับ ครับเข้ามาแล้วนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับ เปาบอกอย่าให้แกขับเลยพี่แกแก่แล้ว <laughs> โอ้ยเดินตะคริวกินขาอยู่เนี่ยบอกอยากเสี้ยนคันเร่งหน้าดู ไหลลงมาครับจังหวะนี้สำหรับหมายเลข26ครับเจตนรงค์ กำลังจะขึ้นกลับไป finish ครับ เรียบร้อยครับกลับขึ้นไปกด finish เป็นที่เรียบร้อย